สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ผมทนายเดชานะครับ มีคนถามเรื่องคดีนายประสิทธิ์ ที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงประชาชนความเสียหายประมาณพันล้าน ข่าวดังทุกวันนี้แหละครับ นะครับนะบางคนก็บอกบางคนก็กล่าวหาว่า ผู้ต้องหาคนนี้เป็นนะหัวหน้า IO นะครับซึ่งจริงหรือเท็จอันนี้ใครไม่ทราบ ตอนนี้นายประสิทธิ์เป็นผู้ต้องหาก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ นะตำรวจค้านประกัน ศาล ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเพราะพฤติการร้ายแรงความเสียหายจำนวนมาก ปล่อยตัวไปเกรงว่าจะหลบหนียุ่งเหยิงพยานหลักฐาน คดีประเภทแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะครับเขาก็มีกฎหมายที่จะมาเกี่ยวข้องอยู่ 2-3 ฉบับฉบับแรกคือกฎหมายอาญาฉ้อโกงประชาชน อันที่สอง กฎหมายพรก.กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนอันที่สามกฎหมายฟอกเงิน ก็หวังว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับและ สำนักงานฟอกเงินคงจะรีบดำเนินการอายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหารายนี้เป็นการเร่งด่วน แต่ถ้าดูแล้วมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินกฎหมายกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนก็ให้พนักงานอัยการฟ้องล้มละลายได้ทันที นะครับอันนี้ก็นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ ของฟรีไม่มีในโลก ของถูกและดีไม่มีครับมีแต่ถูกแล้วโกง นะคนดีเพื่อแผ่นดินทั้งหลาย นะครับก็ให้ดูเคสนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าดีจริงหรือไม่หรือดีแตก นะครับจุกกรูครับติดตามแชร์เพจทนายคลายทุกข์ด้วยครับจุกกรู